สิ่งหนึ่งนะครับนั่นก็คือระบบการศึกษาของบ้านเราที่เน้นการวัดผลและในทักษะพูดอ่านเขียนฟังนะครับ ทักษะที่วัดผลง่ายที่สุดก็คือการเขียนครับ นั่นก็คือการเขียน grammar การเขียนไวยากรณ์หรือว่าการท่องศัพท์นะครับ ซึ่งนั่นเป็นการเรียนที่ผิดธรรมชาติ สวัสดีครับ พบกับ moojiw Channel อีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยผมมี topic ที่จะมาคุยกับท่านในเรื่องของการเรียนการสอนภาษาอังกฤษของคนไทยกันนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยถือว่าเป็นภาษาที่มีความง่ายอันดับ 5 ของโลกนะครับในการที่จะเรียนรู้ภาษานี้ใช้เวลาเรียนรู้เพียงแค่ 1,000 ถึง 1,500 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดเราฝึกภาษาวันละ 5 ชั่วโมงเนี่ยก็ใช้เวลาแค่ประมาณ 1 ปีเท่านั้นนะครับในการเรียนรู้ ในขณะที่ภาษาไทยนะครับถือว่าเป็นภาษาที่มีความซับซ้อนภาษาหนึ่งของโลกนะครับ ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้เนี่ยประมาณ 3,000 ชั่วโมงนะครับหรือเรียกได้ว่ามากกว่าภาษาอังกฤษเกือบ 2 เท่า แต่เพราะเหตุใดนะครับภาษาไทยเนี่ยเด็กที่เพิ่งแรกเกิดนะครับจนอายุได้ประมาณแค่ 3 ขวบเนี่ยก็สามารถสื่อสารภาษาไทยกับพ่อแม่ผู้ปกครองครูได้แล้ว แต่ภาษาอังกฤษเราเรียนกันมาถึง 16 ปีทำไมเราถึงยังพูดกันไม่ได้ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องแล้วก็เบื้องหลังนะครับว่าเพราะเหตุใดทำไมเราถึงเรียนภาษาอังกฤษกันไม่รู้เรื่อง อย่างหนึ่งนะครับก็คือระบบการศึกษาของบ้านเราที่เน้นในการวัดผล สิ่งหนึ่งนะครับนั่นก็คือระบบการศึกษาของบ้านเราที่เน้นการวัดผลและในทักษะพูดอ่านเขียนฟังนะครับ ทักษะที่วัดผลง่ายที่สุดก็คือการเขียนครับ นั่นก็คือการเขียน grammar การเขียนไวยากรณ์หรือว่าการท่องศัพท์นะครับ ซึ่งนั่นเป็นการเรียนที่ผิดธรรมชาติทำไมผมถึงบอกว่าการเรียนภาษาอังกฤษด้วยการเขียนการเรียน grammar ไวยากรณ์ก่อนถึงผิดธรรมชาติ โดยธรรมชาติของคนเรานะครับ เราเริ่มต้นจากการสื่อสารด้วยเสียงครับ การสื่อสารด้วยเสียงเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราเพิ่งเกิดมา ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องเคยเป็นเด็กทารกมาก่อน สิ่งแรกเนี่ยเวลาเราหิวนมหรือว่าเราอยากได้อะไรก็ตามนะครับ เราก็จะส่งเสียงร้องออกมาเสียงดังๆนะครับ และพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเมื่อได้ยินเสียงก็จะเข้ามานะครับดูว่าลูกตัวเองเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เราก็ตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้นนะครับ เช่น ถ้าเกิดลูกหิวนมเนี่ยเราก็เอานมมาให้กินเด็กก็จะเรียนรู้นะครับว่าถ้าเกิดเด็กร้องเนี่ยหรือเด็กเรียกคำว่านมเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะเอานมมาให้เรากินนะครับ ซึ่งนั่นก็คือการเรียนรู้ของมนุษย์แบบธรรมชาตินะครับ และถ้าเกิดมนุษย์เราเนี่ยได้จำคำศัพท์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราก็จะสามารถเรียบเรียงเป็นประโยคได้ ในกลับกันนะครับ แต่ว่าทักษะในการเขียนแล้วก็ในการอ่านนะครับ มันเป็นทักษะที่มนุษย์เนี่ยประดิษฐ์ขึ้นมา เพื่อที่มนุษย์จะสามารถสื่อสารได้ผ่านสื่อกลางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผนังถ้ำเป็นกระดาษเป็นผ้าไหม เป็นแผ่นชนวนหรือแม้กระทั่งเว็บบอร์ดนะครับ ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น ดังนั้นนะครับในการเรียนภาษาอังกฤษให้เป็นธรรมชาติ แล้วก็สัมฤทธิ์ผลเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นเรียนจากการพูดแล้วก็การฟังก่อนนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าการ ที่เราจะวัดผลการพูดและการฟังเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ครูที่มีความเชี่ยวชาญอย่างมากนะครับในการประเมินวัดผลว่าเด็กคนนั้นเนี่ยมีทักษะในการฟังการพูดเนี่ยถึงระดับใด ซึ่งนั่นก็ต้องบอกว่าระบบการศึกษาไทยเมื่อกว่า 30 ปีก่อนเนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับครูอาจารย์เหล่านี้ก็จะอยู่ในโรงเรียนเอกชน หรือไม่ก็สถานสอนภาษานะครับ อย่างไรก็ตามในยุคนี้ก็ต้องถือว่าเป็นความโชคดีนะที่การเรียนการสอนภาษาอังกฤษของไทยนั้นปรับตัวนะครับ เรามีการสอนให้เด็กเนี่ยฟังนะครับแล้วก็พูดเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่การเรียนการสอนทักษะในด้านการเขียน ไม่ว่าจะเป็นการเรียน grammar การเรียนไวยากรณ์อะไรพวกนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความสมดุลพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดท่านอาจจะคิดว่าการเรียนแบบมันผิดธรรมชาติเนี่ยมันจะเป็นยังไง ท่านลองนึกถึงนะครับ ถ้าเกิดมีฝรั่งคนหนึ่งเดินมาถามท่านว่า เฮ้ you สถานีรถไฟฟ้าคุณไปตรงไหน คุณก็อาจจะมานั่งนึกนะครับว่า เอ้ย เอ เราต้องเริ่มต้นด้วยประธานกริยากรรมนะครับ เริ่มต้นด้วยประธานกริยากรรม แล้วก็ต้องมีการผัน verb 3 ช่องนะครับ แล้วก็ต้องมีพวก preposition มีเรื่องของเวลาอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง เราก็ต้องมานั่งคิดอีกว่า เฮ้ย เราจะพูดสำเนียงแบบไหนดี British American หรือว่าสำเนียงแบบไหนดี ฝรั่งนะครับอาจจะยืนดูเรานิ่งๆสักประมาณ 30 วิก็งงว่าไอ้นี่คงไม่รู้หรอก เขาอาจจะโอเค thank you แล้วก็เดินจากไปนะครับ ซึ่งนั่นก็บอกว่าเป็นปัญหาหลักในการสื่อสารของการใช้ภาษาไทยของบ้านเรานะครับ คือเรากลัวที่จะสื่อสาร เรากลัวที่จะผิดพลาด ซึ่งนั่นเนี่ยบอกเลยว่าการสื่อสารภาษาอังกฤษนะครับ ใจความสำคัญครบถ้วน สื่อสารออกไปเลยครับ ไม่ต้องสนว่าสำเนียงจะเป็นอย่างไร นั่นแหละก็จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจนะครับ และข่าวล่าสุดเนี่ยที่มีข่าวออกมาว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่อันดับท้ายๆของโลกเลยนะครับ ในมีความเชี่ยวชาญในการใช้ภาษาอังกฤษ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนจะไปทัวร์ลงไอ งานวิจัยชิ้นนี้นะครับ ก็ต้องมาดูก่อนว่าไอ้คำว่าใช้ภาษาอังกฤษเชี่ยวชาญคืออะไร มันคือการใช้ภาษาอังกฤษตอบโต้กับเจ้าของภาษาอย่างทันทีทันใดนะครับ และสามารถใช้ภาษาชั้นสูงในการสื่อสารทางธุรกิจหรือว่าทางกฎหมาย ขอโทษนะครับ มันมีไม่กี่ประเทศหรอกที่ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารทางด้านกฎหมาย หรือว่าทางด้านธุรกิจ ถ้าไม่ใช่ประเทศที่อยู่ในเขตเศรษฐกิจจริงๆนะครับ บอกเลยว่าไอ้การใช้ภาษาแบบนี้ค่อนข้างยาก อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในตัวชี้วัดนะครับ ว่าการใช้ภาษาอังกฤษของคนไทยนั้น ก็อาจจะได้เรียกว่าอาจจะไม่ดีเท่ากับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมีการปรับตัว เราต้องมีความมั่นใจนะครับในการใช้ภาษาอังกฤษพูดสำเนียงไทยๆไปเลย ถ้าเกิดใครนะครับอยู่ในวงการนักบินหรือว่าอยู่ในวงการพวกวิทยุการบินนะครับ ท่านจะพบว่า ATC บ้านเราเนี่ยสื่อสารภาษาอังกฤษกับนักบินทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติด้วยสำเนียงคนไทยนะครับ และสำเนียงคนไทยเนี่ยฝรั่งหลายคนก็บอกว่าจริงๆแล้วสำเนียงของคนไทยในการพูดภาษาอังกฤษเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ accent เนี่ยค่อนข้างกลางๆ เคยมีเรื่องเล่ากันนะครับว่า มีนักบินชาวต่างชาติเนี่ยสื่อสารกับ ATC ไทยนะครับ Air Traffic Control และ ATC เนี่ยตอบกลับด้วยสำเนียงภาษาอังกฤษ นักบินเนี่ยอึ้งไปสักแป๊บหนึ่งแล้วบอกว่า You ช่วยพูดภาษาอังกฤษแบบที่พูดกับนักบิน airline ของประเทศคุณได้ไหม ฉันฟังรู้เรื่อง แต่ไอ้ที่คุณพูดมาสำเนียงภาษาอังกฤษบางทีฉันฟังไม่รู้เรื่อง นั่นอาจจะเป็นโจ๊กนะครับ แต่ก็มีเค้าโครงจากเรื่องจริง โอเค เรื่องราววันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมรับชมคลิปดีๆในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ